ราคาไม่แพง ห้าสิบ เริ่มต้นนะ ราคาเริ่มต้นแต่ว่าแล้วแต่ของแต่เขาให้เยอะครับกะเพรากุ้งล้นกุ้งก็คือล้นจานเลยฮะที่จริงอาหารตามสั่งของเขาเนี่ยมีหลายอย่างหลายเมนูนะคุณอยากกินเมนูอะไรคุณก็สั่งได้นะครับให้กุ้งกันแบบเต็มๆนะถ้านับกุ้งตอนนี้น่าจะสูสีกับเม็ดข้าว โอ้โห อื้อหือ อื้อหือ สวัสดีคนดูทุกคนครับวันนี้พีทอีทแหลกพามาที่ซอยหน้าวัดหัวลำโพงมีร้านหนึ่งที่ผมอยากพามาเพราะเห็นมีคนมารีวิวเยอะอยู่นะร้านเขานะฮะชื่อว่าร้านกะเพรากุ้งล้นนะครับตรงซอยหน้าวัดหัวลำโพงนะครับคือเราก็อยากจะรู้ว่าเป็นยังไงแต่เห็นเขาบอกว่าราคาไม่แพงที่นี่ของเริ่มต้นประมาณกี่บาทนะ ห้าสิบเริ่มต้นนะราคาเริ่มต้นแต่ว่าแล้วแต่ของแต่เขาให้เยอะครับชื่อตามที่บอกเลยกะเพรากุ้งล้นกุ้งก็คือล้นจานเลยฮะที่จริงอาหารตามสั่งของเขาเนี่ยมีหลายอย่างหลายเมนูนะคุณอยากกินเมนูอะไรคุณก็สั่งได้นะครับกะเพรากุ้งล้นเนี่ยผมอยากเห็นขนาดจริงๆว่าเอ้ยกุ้งเขาเยอะแค่ไหนนะครับเข้ามาเลยดีกว่าเพราะฝนตกแล้วไป เราอยู่กับที่เป็นมือผัดผัดคนเดียวเลยครับพี่
ผัดสองคนค่ะ
ผัดสองคนเหนื่อยไหมพี่
ใช่ก็มีลูกค้าเยอะช่วงเที่ยงน่ะ
ช่วงเที่ยงจะคนเยอะเนี่ยผมพยายามหนีมาเย็นๆแล้วนะที่ร้านเขาจะปิดแล้วอ่ะผมมากินเวลาอย่างนี้เลยครับเพราะป้องกันการที่คนเยอะ
ที่คนสั่งเยอะก็จะเป็นกะเพรา
กะเพรากะเพรากุ้ง
กุ้งใช่ค่ะแล้วก็หมูกรอบคั่วพริกเกลือค่ะ
ตอนนี้หมูกรอบหมด
ใช่หมูกรอบนี่จะหมดเร็วกว่าเพื่อน
เห็นป่ะ ร้านเปิดกี่โมงนะพี่
ร้านเปิดแปดโมงครึ่งถ้านั่งกินที่ร้านปิดห้าโมงเย็นแต่ถ้าใส่กล่องถึงทุ่มหนึ่ง
ครับ อยากจะกินหมูกรอบของเขาหมดเร็ว
ใช่
มากๆมาให้ทันเที่ยงก็คือมีเวลาจำกัดแหละ
ต้องมาให้ทันเที่ยง ตอนแรกอยู่ตรงหน้าวัดนะคะเปิดมาสามปีแล้วก็ย้ายเข้ามาในซอยค่ะมันจะมันจะเดินเข้ามาในซอยอะค่ะอ่านี่ก็ตรงนี้ก็สามปีแล้วค่ะ
ครับ อ่าเอาตรงนี้เอาเอาเป็นว่า อาตีเปิดมาสามปีแล้ว
แต่ว่าส่วนมากลูกค้าเขาจะไปที่เดิมอะค่ะ
อ๋อแต่ถ้ามาตอนนี้มาอยู่ตรง
คือตอนนี้ย้ายมาแล้ว ใช่
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ตอนนี้เขาเรียกว่าซอยหน้าวัดหัวลำโพง
ซอยหน้าวัดหัวลำโพงอ่ะก็
ใช่ต้องเดินเข้าซอยค่ะถ้าไม่เข้าซอยไม่เจอร้านใช่
เดินเข้ามาใช่ไหม โอเคครับผมแต่ผมสั่งสามอย่างแล้วกันเพราะว่าเห็นเขาบอกว่ากะเพราที่เนี่ยคือมีคนมารีวิวแล้วโอ้โหกุ้งล้นเลยนะไปเอาสูตรมาจากไหนครับ
ทำเองอะค่ะไม่ได้มีสูตร <laughs> ก็
อ๋อไม่ก็คือลองผิดลองถูกแล้วตัวเอง
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วใครเป็นคนชิมแล้วบอกว่าของเราอร่อย
มีคนมารีวิวค่ะเขาเขามาทานแล้วเขาก็เอาไปรีวิวค่ะแล้วแล้วมันก็ปากต่อปากกันมาเรื่อย
อ๋อ อ๋อปากต่อปากไปเรื่อยๆนะอันนี้ผมขอลองหน่อยนะสามเมนูนี้เอากะเพรากุ้งล้นแล้วก็เอาเป็นเห็นบอกกะเพราเนื้อก็อร่อยแล้วก็มีอะไรนะพริกเกลือไอ้พริกเกลือก็มีฮะเอาเป็นกุ้ง
ๆได้ ใช่ค่ะ อ่าหมูกรอบคั่วพริกเกลือหมูกุ้งคั่วพริกเกลือแต่วันนี้หมูกรอบหมด
แต่ว่าอันนี้อันนี้หมูกรอบไม่หมด เอาเป็นกุ้งกับหมึกก็ได้อะไรอย่างงี้ก็ได้โอเคครับผมไปเดี๋ยวไปรอข้างในครับ
ค่ะ
มาฮะอันนี้ครับเป็นกะเพราเนื้อแล้วก็เป็นกะเพรากุ้งล้นโอ้โหให้กุ้งกันแบบเต็มๆนะถ้านับกุ้งตอนนี้น่าจะสูสีกับเม็ดข้าว แต่เยอะครับเยอะเยอะครับดูจากตานี่คือเยอะเลยนะฮะเอ๊ะพริกเกลือก็มองน่ากินนะเป็นกุ้งหมึกผัดพริกเกลืออันนี้แล้วมีไข่ดาวน่ากินนะมาถึงก็ต้องกินอะไรก่อนนะกุ้งล้นก่อนป่ะชื่อร้านกะเพรากุ้งล้นไม่ไม่กะเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นแล้วเหรอพี่ไม่เปลี่ยนแล้วเนาะ เอาที่กะเพรากุ้งล้นเลยเนาะอ่ะกะเพรากุ้งล้น อืม หวานด้วย ตัวกุ้งสดนะครับ อืมผัดกะเพราได้อร่อยเลยนะ อือหือ อือหืออืม รสชาติโอเคเลยนะกะเพรารสชาติโอเคเลยครับ อืม น่ากินมากน่ากินทุกอันเลยไอ้เนี่ยพวกพริกเกลือก็น่ากิน ส่วนมากหมูกรอบหมดกี่โมงนะพี่ ประมาณเที่ยงก็หมดแล้วครับ
ทอดแค่วันละสิบโล
วันละสิบโลเท่านั้นเอง วันละสิบโลน้อยเหรอครับพี่ไม่น้อยนะ
มันเสียเวลามันหลายขั้นตอน
อืมทำมาวันละสิบโลไม่คิดจะทำมากกว่านี้เหรอพี่พี่คิดจะทำหมูกรอบมากกว่านี้ไหม
มันไม่ทันค่ะเพราะว่าที่จริงอะผัดสองคนแต่ว่าช่วงนี้พี่คลอดลูกไงพี่ก็เลยให้เขาผัดคนเดียวแล้ว
อืม
ถ้าเกิดทำเยอะกว่านั้นมันก็ไม่ทันนะคะมันผัดช่วยกันไม่ทันก็คือลูกค้ามาเช้าเขาก็จะกินหมูกรอบแล้วอย่างเงี้ย
อ๋อคือจะกินหมูกรอบเลยทำไมพี่ไม่ขายครับเป็นหมูกรอบไปเลยอ่ะกุ้งล้นสองอย่าง
มันต้องอะไรหลายเมนูค่ะเพราะว่าบางทีลูกค้าเขาก็ไม่ไม่ไม่ทานกุ้งไม่ทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยให้ให้เขาเลือกหลากหลายหน่อย
อืม โหแต่เพิ่มเพิ่มสักหน่อยก็ยังดีนะพี่นะจากสิบเป็นสิบสิบห้าโลก็ยังดีนะ
ใช่ จะจะพยายามเพิ่ม <laughs> เพราะว่าหมูกรอบเขาต้องต้มอบ
ดีพี่ โห
ทอดมันมันหลายขั้นตอนแล้วเขาทอด
มัน มันก็มองวุ่นวายอยู่นะ
ใช่เขาทอดจนแบบจนกรอบจนเหลืองแบบว่าใช่ถ้าที่อื่นไม่รู้นะแต่ว่า
ครับพี่
เขาทอดแล้วมันจะคืนตัวเร็วเพราะว่าเขาไม่ได้ทอดจนให้มันเหลืองกรอบไงมันจะพอบ่ายมาแล้วมันจะเหนียวอ่ะมันจะคืนตัวแต่ที่นี่คือทอดจนกรอบอยู่ได้เย็นเลยค่ะ
ครับ อ๋อ อันนี้คือทอดคือกรอบเลย
ใช่ ใช่ก็คือให้เย็นก็ยังกรอบเหมือนเดิม
นึกว่า นึกว่าที่นี่ทอดปุ๊บคืนตัวปั๊บ
เคี้ยวเป็นจอลลี่โคล่าอย่างเงี้ยเหรอ หมูกรอบนะพี่ไม่อยากเคี้ยวเป็นจอลลี่โคล่าไม่เอานะคือเคี้ยวคือกรอบๆเลยใช่ป่ะนี่ผมพลาดนะคนดูผมมาไม่ทันหมูกรอบแต่ไม่เป็นไรถ้าใครแบบอยากจะมาลองหมูกรอบอ่ะมาลองกันเองแต่หมูกรอบพริกเกลือคือคนสั่งเยอะเลยใช่ไหมพี่ฮิตสุดคืออะไร
คือ signature เลยหมูกรอบนี่แหละหมูกรอบทอดพริกเกลือนี่แหละค่ะ
หมูกรอบ อันเนี้ยมันพอแทนได้ไหมพี่
ก็ก็แทนกันได้ค่ะ
หรออืม
ใช่แต่ว่ายังไงก็คือต้องได้กินหมูกรอบ
ถ้าผมจะกินผมซื้อหมูกรอบที่อื่นไหมพี่ผัดได้ไหมก็ไม่เหมือนกัน
ได้ ได้แต่มันก็ไม่เหมือนกันใช่เพราะว่าส่วนมากลูกค้าจะบอกว่าถ้าไปกินที่อื่นมันไม่ค่อยกรอบไง
อืม อื
ถ้าเขาทอดนานนะมันจะเหมือนมันจะแห้งอะค่ะมันจะเบา
ม มันจะแข็งมันจะแข็งใช่ไหมพี่
มันจะแข็งมันจะแข็งไปหน่อยแล้วมันจะเวลาเราตวงขายอะ
ครับ
มันจะเหมือนมันจะได้น้อยอะถ้าเกิดหมูกรอบที่เราทอดกรอบนานเกินไปมันเบาอะมันจะได้กำไรน้อยอะ
หมูกรอบวันหนึ่งเอาหมดเคยหมดเร็วสุดนี่นานแค่ไหนฮะ
เก้าโมงค่ะเพราะว่าลูกค้าเหมาหมดเลยมีครั้งหนึ่งทอดเสร็จลูกค้าเหมาหมดเลยเป็น
ร้านนี้มีอยู่ช่วงหนึ่งผมมาไม่ได้กินด้วยนะพี่แบบออกงานบ่อย
ใช่หมู เขาเหมาไปเลยแปดสิบกล่องอย่างเงี้ยก็หมดเลยเขาเอาพิเศษหมดทุกกล่องอย่างเงี้ย
คือพิเศษเลยเหรอพี่อืมคือว่าถ้ามาก็คือต้องต้องมาแต่เช้าแต่เช้าก็ใช่ว่าจะได้กินอีกเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว
ใช่ค่ะ ต้องประมาณเก้าโมงค่ะหมูกรอบจะทอดเสร็จพอดีเก้าโมง
เก้าโมงหมดเก้าโมงครึ่งอย่างนี้เหรอพี่ลองเพิ่มลองเพิ่มเลยพี่นะถ้าถ้าทำได้นะพี่นะ พี่ว่าไข่ดาวคำนี้ผมกินคำเดียวหมดไหม อืมกุ้งเขาเยอะจริงนะพี่ให้ไม่เสียดายกุ้งเลยครับ
ก็ให้อย่างนี้มาตั้งแต่แรกแล้วอะค่ะก็เลย
อ๋อพี่ทำอย่างนี้แต่แรกเลยอยู่แล้วอืม
ใช่ จะไปลงปริมาณแล้วก็แต่ว่ากุ้งต้องบอกอะนะคะว่ามันแล้วแต่วันบางวันมันก็เล็กบางวันมันก็ใหญ่
หมายถึงว่ากุ้งเนี่ยไซส์เนี่ยต้องแล้วแต่วัน
ใช่แล้วแต่ตลาดเขาจะลงให้เรา
ไม่อันนี้คือพี่ให้เท่านี้พี่ให้เท่านี้มาอยู่แล้วใช่ปะ
ใช่ค่ะ
คือไม่ใช่ว่าผมถ่ายเทปให้เยอะไม่ใช่เป็นอย่างนี้อยู่แล้วคนมารีวิวหรือคนมาเป็นลูกค้าร้านนี้เขาก็เขาเรียกว่าอะไรยืนยันได้ไม่ใช่แบบผมถ่ายเทปแล้วเขาก็ให้เท่านี้มาให้จริงๆแล้วมาเจอของจริงแล้วน้อยไม่ใช่เขาก็ให้ปริมาณแบบเท่าที่ผมที่ที่ที่ทุกคนทานนะครับอืม
ไม่ค่ะ
อือหือ อืม ถ้าอยากจะรู้ว่าร้านเขามีอะไรบ้างก็คืออาหารตามสั่งเลยครับนี่เมนูอย่างนี้เห็นไหมมีเยอะมีเยอะให้ดูก่อนว่ามีเยอะก็เหมือนร้านอาหารตามสั่งแต่ว่าเมนูที่ผมสั่งอ่ะก็คือเมนูที่ส่วนมากคนทานเยอะเสียดายครับวัตถุดิบหลักเขาคือหมูกรอบที่เขาเรียกว่าคนสั่งเยอะแต่ผมมาแล้วหมดจริงๆครับอันนี้ขออภัยด้วยจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครแบบอยากจะกินหมูกรอบเนี่ยแนะนำให้มาเช้าๆร้านเขาเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งเก้าโมงก็มีหมูกรอบเผลอๆแป๊บเดียวก็หมดแล้วอ่ะอยากให้ก่อนเที่ยงแล้วกันนะครับคนสั่งข้าวกล่องเยอะไหมครับพี่
เยอะค่ะส่วนมากจะเป็น เดลิเวอรี่
อืม อืม จากที่คนเคยรีวิวมาเป็นไงตอนนี้
คือเที่ยงนี้ต้องต้องรอเลย
เที่ยงยังไงก็รอแน่นอนอืมตามสั่งมันลำบากนะพี่เนาะมันต้องแบบทำกระทะต่อกระทะนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
อืมไม่ขยายหน่อยพี่สามสี่จานแบบมีคนผัดเยอะหน่อยอันเนี้ย
อยากทำแต่ว่ากลัวมันมันไม่ได้รสชาติอะกลัวมันคุมไม่ได้
อือหือ อืมนี่ครับคือพริกเกลือหมึกครับผม อืม เขาทำพริกเกลือได้อร่อยนะ
ใครที่ชอบมาทำบุญวัดหัวลำโพงแล้วยังไม่รู้มีร้านนี้นี่ ต้องมาตามนะ
หมายถึงว่าถ้ามาวัดหัวลำโพงแล้ว
ทำบุญเสร็จอิ่มบุญเสร็จมาอิ่มท้องร้านนี้ต่อ
ยังไม่รู้ อืมแล้วราคาก็ไม่ได้แพงนะเริ่มต้นก็เริ่มต้นหมายถึงราคาเริ่มต้นห้าสิบบาทเองใช่ไหม พิเศษเพิ่มสิบบาทไข่ดาวอีกสิบบาทถ้าเป็นเนื้อกับหมูกรอบคือหกสิบถ้าบวกไข่ดาวสิบบาทพิเศษนี่คือยังไงพี่เปลี่ยนสีจานอย่างเดียวทุกอย่างเท่าเดิม โอ้ยเราเล่นเราเล่นก็ให้ทุกอย่างเพิ่มขึ้นอืมดีครับ
เพราะเขา
โอ้โหเจม อันนี้คือหมูคนทอดหมูกรอบ
ใช่ เคยมีเขาเหมานะคะสามร้อยกล่องเขาเอาหมูกรอบทำทั้งคืนอ่ะ
เหมา เหมาสามร้อยคือทำทั้งคืน
เอาหมูกรอบหมดเลยทำแบบทั้งคืนไม่ได้นอน
อือหือ โอ้โห
ใช่ถ้าเหมาสามร้อยสี่ร้อยอะไรเงี้ยมันต้องปิด
แต่กุ้งเนี่ยแล้วแต่วันนะบางวันก็ไซส์ใหญ่แต่บางวันก็คือไซส์มันแล้วแต่วันที่ว่าจะมาแบบไหน นี่ อันนี้เป็น character นะไหว้ก่อนกิน อือหือ
อันนี้ถามจริงไหมเนี่ย เอาไปถึงเฮียเจ้าของร้านอะ
ใช่ตะกี้กินกุ้งเพลินที่จริงกุ้งเขาให้เยอะนะไม่ใช่ว่าข้าวให้เยอะผมก็ดูดกุ้งดูดคราวนี้เหลือแต่ข้าวเลย จริงๆของเดี๋ยวนี้ครับข้าวตามสั่งจริงๆหนึ่งจานเนี่ยเขาว่าห้าสิบบาทอ่ะถือว่าถูกมากนะเพราะเดี๋ยวนี้สั่งจริงอ่ะมันก็หกเจ็ดแปดสิบบาทแล้วเดี๋ยวนี้นะครับเศรษฐกิจอ่ะไม่ค่อยดีคนทำมาหากินเหมือนตังค่าใช้จ่ายไม่เพียงพอทางร้านบางร้านเขาก็พยายามแบบขายของไม่แพงเพื่อแบบให้คนเนี่ยเหลือเหลือตังไว้ทำอย่างอื่นบ้างแล้วก็กินอิ่มมีความสุขเท่านี้ก็เหมือนว่าร้านเขาก็พยายามช่วยนะผมว่าร้านอย่างนี้ดีนะถ้าอยากมาร้านกะเพรากุ้งล้นเนี่ยมาซอยหน้าวัดหัวลำโพงนะครับเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนถึงห้าโมงเย็นอันนี้คือนั่งทานในร้านได้แต่หลังห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มเนี่ยจะขายพวก Delivery ร้านเขาเปิดทุกวันหยุดทุกวันพุธครับฝากด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ